สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2021 กันอีกครั้งนะครับ จริงหรือพระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานเพราะเราทำบาป ในพระธรรมยากอบบทที่ 3 ข้อที่ 2 ได้บอกว่า พี่น้องเพราะเราทุกคนต่างพลั้งพลาด ล้มลงทำบาปในหลายๆทาง เราพลาดพลั้งทำบาป แต่เรายังคงเป็นคนชอบธรรมในพระคริสต์อยู่ เราเป็นคนชอบธรรมเป็นลูกของพระเจ้าที่บางครั้งถูกล่อลวงล้มลงทำบาป เป็นลูกพระเจ้าที่บางครั้งก็หลงเชื่อศัตรูนะครับ แล้วพระเจ้าผู้เป็นพ่อผู้ให้กำเนิดเราด้วยความรักดังแก้วตาดวงใจ จะไม่ตอบคำอธิษฐานของเราหรือ จะไม่กุลีกุจอช่วยเหลือเราด้วยความรักอย่างไม่มีเงื่อนไขให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากหรือ พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์จะไม่ฝึกสอนเราด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้ปฏิเสธคำชักชวนของบาปในครั้งต่อๆไปอีกหรือ ในพระธรรม1เปโตรบทที่2ข้อที่24ได้บอกว่า พระองค์เองพระเยซูทรงรับแบกบาปของเราทั้งหลายไว้ที่พระกายบนไม้กางเขน ยอมมอบชีวิตพระองค์เองแด่พระเจ้าเพื่อเป็นเครื่องบูชาลบล้างบาปเป็นแพะรับบาปให้มวลมนุษย์ นั้นเพื่อเราจะได้ตายต่อบาปเป็นอิสระจากหนี้บาปเวรกรรม และสามารถกลายมาเป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้าด้วยบาดแผลการตายด้วยความทุกข์ทรมานของพระองค์พวกท่านผู้ที่เชื่อได้รับการรักษาให้หายจากบาป ความจริงคือเราเคยเป็นคนบาปแต่เดี๋ยวนี้เราเป็นคนชอบธรรมได้รับการอภัยโทษจากบาปทั้งอดีต ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่บาปปัจจุบันและบาปในอนาคตตลอดไป พระเจ้าไม่จดจำบาปของเราอีกเลย และเราก็ไม่ควรจดจำบาปนั้นอีกเลยเช่นเดียวกันแต่วางใจในการไถ่บาปโดยพระคุณของพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์เท่านั้น